ขรรค์ชัยสุจิตต์ทอดน่องท่องเที่ยวเดือนพฤศจิกายนนี้ รับเดือน สิบสอง คุยเรื่องลอยกระทง นาฏกรรมแห่งรัฐสะท้อนภาพจักรพรรดิราชแบบไทย
แต่ทีนี้ความหมาย ของไอ้ลอยกระทงเนี่ย มันก็เปลี่ยนไปเห็นไหม สมัยดั้งเดิมลอยเครื่องเซ่นศาสนาผี สมัยรอสามลอยเครื่องบูชาศาสนาพุทธ แต่สมัยเนี้ยหนุ่มสาวลอยกระทงเพื่ออธิษฐานเพื่อความสัมพันธ์ทางเพศ
เดี๋ยวเดี๋ยว อธิษฐานเพื่อความสัมพันธ์ทางเพศ
เออ เป้าหมายหลัก
<laughs> โอเค
ก็มันลดพิธีกรรมลงไง
ห้ามพลาดพบกันพฤหัสบดีนี้เวลา สองทุ่มตรงทางเพจ Facebook มติชนออนไลน์ เพจข่าวสด เพจศิลปะวัฒนธรรม และ YouTube matichon TV